สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังดูหนังนอกกระแส reaction นะครับ หนังที่ผมจะ reaction ในคราวนี้นะครับ คือเรื่อง Anything for Jackson นะครับผม เรื่องย่อคร่าวเนี่ยก็เกี่ยวกับคุณตาคุณยายที่ได้เสียลูกตัวเองไปนะ และต้องการที่จะจับคนมาบูชายัญให้กับซาตานเพื่อเรียกลูกตัวเองกลับมานะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะแล้วทำไมต้องไปขอกับซาตานนะครับผม ก็ต้องมีเรื่องอะไรที่มันโกลาหลตามมาแน่นอนนะฮะ ก็ไปลองดูตัวอย่างพร้อมกันครับ เนี่ย ไปจับใครมาวะ
Hello, my name is Audrey, and this is my husband Henry. We don't want to hurt you or your baby. We feel this would be the best way for you to go missing.
อ๋อ คือมันไปจับ ทั้งแม่และเด็กมาเลยเหรอ หรือว่ามันปลอมมาเป็นคุณตาคุณยาย
Hail Satan. Hail Satan.
เข้าลัทธิบูชาซาตานด้วยนะครับ
Hail Satan.
เอ้ย อีกาที่ตายไปแล้วมีชีวิตขึ้นมาอีกรอบนะครับ
No one has more time than a grieving family. We can do this. He's coming back to us.
นี่ไงน่าจะเรียก ลูกหรือหลานกลับมา เราทำได้นะ เชียร์
Trick or treat.
ขอขนมหน่อย Anything for Jackson ดูได้บน Shudder เท่านั้นนะครับผม ตัวอย่างมันสั้นมาก แต่เท่าที่ดูแล้วนะครับ ก็ดูเป็นหนัง แอคชั่น thriller ที่ ก็ดูน่าสนุกแบบพื้นๆนะ <laughs> ไม่ได้ดู ตุ่มตามอะไรมากนะครับผมตัวอย่างเนี่ยมันก็เล่าเรื่องค่อนข้างชัดแล้วนะว่าตายายเนี่ยน่าจะ จับคนไปฆ่าหรือว่าไปบูชายัญเพื่อเรียก ลูกของตัวเองกลับมานะ แต่คือมันน่าสนใจที่ว่าไอ้น่าจะชื่อแจ็คสันนะครับผม เพราะมันเขียนอยู่ว่า Anything for Jackson คือทำอะไรก็ได้เพื่อแจ็คสันน่ะ ก็เลย เดาว่าแจ็คสันเนี่ยมันจะกลับมาในรูปแบบไหน กลับมาในรูปแบบที่ไปสิงร่างใครสักคนนึง หรือว่าเป็นสิงร่าง ลูกของผู้หญิงที่มันลักพาตัวมาหรือเปล่า หรือว่ากลับมาในรูปแบบที่เป็นผ้าห่มคลุมแบบตอนท้ายเรื่องหรือเปล่า เท่าที่ดูเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันมีฉากที่นางเอกมันต่อสู้ หรือว่า fight back อะไรนะ มีแต่คุณตาคุณยายเนี่ยพยายามที่จะหาหนังสือแล้วก็ไปเข้าไอ้ลัทธิซาตาน ซึ่งก็ไม่รู้ว่าไอ้ซาตานเนี่ยมันอาจจะโผล่มาตอนหลังก็ได้นะ แล้วก็มาทำอะไรคืนกับพวกคุณตาคุณยายแล้วแบบเพราะตอนหลังเหมือนมันมีฉากที่ไอ้คุณยายแม่งกรี๊ดอ้าย ก็ไม่รู้ว่าที่มาเนี่ยเป็นวิญญาณลูกมันหรือว่าวิญญาณผีอะไรนะครับผมเป็นหนังที่ตุ้งแช่มากกว่านะครับสร้างสถานการณ์ให้มันดูน่ากลัวแล้วก็ ตกใจอะไรอย่างนี้นะ ก็ผมก็รู้สึกว่า มันก็ยังไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะแต่ดูทรงแล้วเนี่ยมันก็เป็นหนังที่อาจจะไม่ต้องใช้ตรรกะอะไรมากมายดูไปเพลินๆขำๆได้นะครับผม ใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยก็ลองไปหาดูกันได้ที่ Shudder นะครับผมและทุกท่านที่ดูตัวอย่างหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยมีความเห็นยังไงกันบ้างนะฮะก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหรือว่าถ้าชอบดูหนังนอกกระแสนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครและเพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับผมกด Subscribe ตรงนี้ได้เลยนะฮะและคราวหน้านะครับผมจะมา reaction หนังเรื่องอะไรนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับส่วนคลิปนี้ผมโอมวลาไปก่อนสวัสดีครับ